อิ๋วเอาอยู่ช่างอิ๋วครับยามกลางเว็นซ่อมรถครับยามมื้อแลง
กินแล้วบ่
กินเอาว่ามันสิแล่นสามล้อโอ้ยเนาะ เฮ็ดงานแล้วว่ามันสิไปแล่นสามล้อต่อ
ว่าช่วงนี้บ่ว่าง ช่วงนี้บ่ค่อยว่าง
ปิดร้านก็ บ่ค่อยลาบ่ฝรั่งบ่หลาย
เมื่อย เมื่อยแต่ที่ว่าข่อย
โอ้เมื่อยเอาส่ำนี้ก็พอแล้ว
งานหลาย
มาเบิ่งเพิ่นซ่อมครับใส่หม้องไหนมันหัวสั่ง
มันดังครับมันดังครับตัวนี้
มันดัง
มันดังครับ
โอ้
ครับพบความสร้างอิ๋วเราละสร้างอิ๋วจัดจ้าน
ลูก ช่างอิ๋วครับสว่างแดนดิน ช่างอิ๋วมันจัดครับพี่น้อง มันดังที่แก๊ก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 บ่ ลูกโป่งลูกปืนบ่หรือจังใดบูดเบิด น้ำมันหงน้ำมันแห้งบ่พี่น้อง แหลกรถยนต์นะติ ว่ามัน ไล่ฝนด้วย หันหน้ามาดูช่างอิ๋ว แวบ นี่ ถ่ายคลิปพร้อมถ่ายวิดีโอถ่ายรูปได้พร้อมครับกล้องรุ่นนี้เขาดีอีหลี ถอดยังไงเนาะบัดนี้เนาะ
เอ้าสร้างอิ๋วที่จะไปหมดเลยเหรอ เอาที่จะไปบ้านกัน
โอ้ที่ถอดตัวนี้ออกบ่นี่
เนี่ย
พาพี่น้องเมืองซื้อดอกครับเฮ็ดบ่เป็นดอกแล้วแต่สั่งเพิ่น สั่งเพิ่นว่าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนั่นแหละครับพี่น้อง สั่นเขาสิว่าสั่งบ่เนาะ คันเฮ็ดเป็นก็ไปเปิดอู่แต่แม่เจ้าติ โยก
มันยังมีขั้นเหมือนติซอยไปอยู่เด้
นี่นะครับพี่น้องแกนมัน พูดนะครับ กองเอเรียอยู่นี่ย่ำได้ สิซ่อมบ่นี่ สิเสียดใหม่ นี่แม่กองอยู่นี่เพื่อจะขายต่อบ่สั่ง
เศษเล็กเศษเล็ก
เส้นเล็กบ่โอ้ยสั่งกิโลขายพี่น้องเอ้ย สั่งอยู่เพิ่นจัดให้ปาดครีมคอมา ไอ้มันไปใส่นี่ ฮะ ไปนอนไหม
หาหมอ
หาหมอ
หมอที่นอนหมอ
หาหมอหรือหมอนัด มีสองอย่าง
นัดหมอ นัดหมอ
<laughs> นัดหมอ เนี่ยพี่น้องมิตรคีเนี่ยเคินว่าแลกรถยนต์เนี่ย
เพชรเอา เพชร เอาตะวันแท่งมา เป็นยังไง
นี่จอนี่ข้างเดียว เดี๋ยวก็ จอเหี่ยว
อาจารย์สิไปบ้านไผ่ซั่นน่ะ
ดีว่ะ
ไปทอดกฐินอยู่ จตุรพักษ์พิมาน
โอ้เบียร์หายว่ะเบียร์อยู่ว่ะ
เดี๋ยว
นี่บ่น้ำมันมันหัวจริงบ่
แต่นั้นมันหัวกับเปียกสิ
เอาแล้วไปต่อครับพี่น้อง
ไม่ใจมันเอายอมเปิดให้ดีนะข้าจะรอให้โดน
น้ำกลนสร้างมือเนี่ย เบ้ยมันเครื่ององค์เครื่องอัดเพิ่น จตุรพักษ์พิมานเพิ่นว่า
ไปมื้อใดอาทิตย์หน้า
นี่วันพุธขึ้นวันพุธคือวันที่7
พูดหรือเปล่า
สวัสดีครับ เดี๋ยวเรือนใหญ่หออยู่ พุธ โอ้อาทิตย์หน้าวันพุธ
วันพุธนี่วันที่คือวันที่7น่ะ
ที่6ที่7
มื้อนี่13เรียนงานซะก่อนเถอะ
หาเงิน
กะว่าจักมาจักร้อยไปฮอดพุ่น กิโล500
500 4เกือบหาบ่ถึงเต็มหาดอกเพราะว่าอยู่มันบ่ทันได้ฮอดมันบ่ทันได้ไปฮอดพุ่น400กว่า
บ่ บอกอันนี้
47
ใกล้ก็อุดรตัวซั่นน่ะ
อุดรมันก็หา
อุดรหากลัวได้อุดรเนาะ
ไม่ซ้ำกัน
จะได้กะเวลาไปว่า
หากว่าฮอดเฮียนนี่กัน
กะเวลาว่า สิออกจากโมงก็ไปฮอดพุ่น พอดีเช้านะ
เฮ้ยกานั่นบ่ได้เด้เจ้าต้องเบิ่งสถานการณ์รถก่อนเด้
ไปออกกลางคืนไง
ออกยามมื้อคืน
เออ
รถ
นอนจังเงียบนะวันที่7นี่นอนจังเงียบ จักว่าสิออกจักเที่ยงคืน
เที่ยงคืนไปฮอดพุ่นก็สอดแจ้งพอดี
นั่นน่ะกะว่าสิไปฮอดจัก7หรือ8โมงเหมือนกันนะ
ได้อยู่เพราะว่าเที่ยงคืนมันบ่ขายมีรถดอกเลยเที่ยงคืนไปบ่ขายมีรถแล่นดอก เส้นโคราช
เอาว่าสิ สระบุรีเลี้ยวขวาเฮานี่ล่ะ เส้นเมื่อบ้านเฮานี่ล่ะ มันไผมันมีจักแยก สี่แยกใหญ่แม่นบ่แยกมันไผ
ครับอยู่
แอบเบิ่งพี่น้องแอบเบิ่ง จอบเบิ่ง จอบเบิ่งสร้างเพิ่น เคาะค่อยเคาะป๊อกป๊อกแป๊กแป๊ก เป็นช่างยังกระถือเบิดแม่นเฮานี่หาเบอร์กุญแจบ่ถูกเด้นี่พี่น้อง มืดตึ๊บ เปิดซุมื้อครับยกเว้นวันอาทิตย์ จันทร์ถึงเสาร์
วันนี้กับเปิดครับเปิดกินเหล้า
เปิดกี่เหล้าอ๋อวันอาทิตย์ก็เปิดบ่เนี่ย โอ้เปิด คาราโอเกะตึมตึมตึมนี่ล่ะติ มันมื้อว่างเนาะก็ธรรมดาละสั่ง อันมาหลายมื้อ บางมื้อเปิดฮอดเที่ยงคืนครับร้านนี้ เปิดปิด5 โมง6 โมงนี่แหละครับแต่ว่าเพิ่นเปิดฮอดเที่ยงคืน
ลองเพลงว่า
อาการเป็นไง
ให้รวม
ขาย
แหลก ฮอนด้า แอคคอร์ด งูเห่า
รุ่นนี้มีมาเยอะไหม
มันก็แล้วแต่ตัว
จกจกเลยพี่น้องเลย
เหรอ
กัน
เดี๋ยวอยู่ ตาย
ช่างอิ๋วเอาอยู่
นี่เปิดมาร่วม30
ประมาณนั้นพี่
เนาะ ดูจากตึกนะไม่ใช่อะไร
เปิดรุ่น
30ได้แล้วมั้ง30เนี่ย
30หอดอยู่
ถึงแล้วแหละ
พันหน่อยนึง ไม่ เป็นตัวพันแดงหน่อย
ก็แก๊ก
ตอนที่เราเนี่ย ไม่ใช่เราไม่ได้ตัวนะ
คือเราเข้า
มันดูทางนอก
เออ เดี๋ยวเราจะหาเครื่องมือพิเศษให้
ขนาดสั่งยังหาเครื่องมือบ่พอพี่น้อง
พันนี้คือแบบ
คนอื่นเจ้าสิว่าจังได
ประตูออกหัวนอนไปใช้
เออของกินน้ำมันเลย
ต้นไม้ แหลกแหลกแหลก แหลกรุ่นงูเห่า
โอ้ย โจ๊กเข้าไปพวกเลี้ยงเข้าไปนะ
<laughs>